อ่ายังไม่มีกำหนดครับ
เอาหนึ่งสองสามสอง สาม อ่ะ อันหนึ่งสอง
ดาวดาว
หนึ่งสองสาม
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้เหรอ
capture เอา
อ๋อ
พี่ capture ประจำ
รีเบรกให้พี่เป้หน่อย
ให้กูอยู่ยังไงเรา
เออาบุมท่านเตรียมเตรียม
<laughs>
สามสองหนึ่ง
เวลามามากแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะออกไปไม่ทันนะครับ
อาจารย์มันมันเป็นอย่างนี้
หนึ่งสองสาม ครับ
ใส่วิดีโอเลย กำลังหาที่ไว้ โอเคตอน layer
โอ้ยโอ้จิ้มตายเลย
นุ่นไงนุ่นนุ่นเอ๊ะ ว่า ลักที่ฉายามีผู้มีผู้
โอเค โอเค โอเค
โอเค
โอเค
ถ่ายรูปพี่กับเชอป่ะ มามามา
วิดีโอนะ
เอาซะงั้นนะ
เออเออเราไป capture เอา
อ๋อ
ว่าถ่ายภาพนิ่งไม่ได้
เอ้า ใช่เอ้าโอเคครับสามสองหนึ่งเอ้ยโอเค <laughs>